สวัสดีครับทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับกับช่วงภาพนั้นยานี้ครับ EP นี้ EP ที่ 41 แล้วนะครับก็จากช่อง พีเอ็น เกษตร 2018 นะครับทางเพจ Facebook นะครับทาง YouTube แล้วก็ทางช่อง TikTok นะครับก็สะดวกทางไหนก็ชมทางนั้นได้เลยนะครับวันนี้ผมแท็กซี่เช่นเคยครับวันนี้ก็เป็นช่วงภาพนั้นยานี้อย่างที่บอกเป็น EP ที่ 41 นะทุก 1 สัปดาห์เรามาเจอกัน 1 ครั้งนะครับก็จะได้รับความรู้สาระเรื่องยาเรื่องปุ๋ยต่างๆนะครับผ่านทางภาพนะครับก็อย่างที่บอกคือภาพนั้นยานี้นะครับมันก็ง่ายๆนะครับก็จะมีภาพให้ทุกท่านได้ดูนะครับแล้วก็จะบอกว่ามันเป็นโรคอะไรมันเกิดจากสาเหตุอะไรเบื้องต้นนะครับแล้วก็บอกว่าควรใช้ยานี้นะครับก็ท่านก็สามารถที่จะเอาความรู้ตรงนี้ไปปรับใช้นะครับหรือไปหาซื้อยาก็ได้นะครับหรือถ้าท่านหาซื้อยาไม่ได้ก็สามารถสอบถามเข้ามาทางช่องทางใดก็ได้นะครับทางนี้ได้เลยนะครับ หรือจะเป็นทางแชททางไลน์นะครับหรือทาง YouTube TikTok ก็ได้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรศัพท์เข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ 0928064466 นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวก่อนจะเราจะเริ่มต้นวันนี้นะครับ ขอแนะนำผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนิดนึงแล้วกันนะครับผู้ เข้าลงโฆษณานะครับในส่วนของรายการภาพนั้นยานี้นะครับผลิตภัณฑ์ดิฟนะครับจากบริษัทเคียโกจำกัดนะครับเป็นอะไรดิฟคืออะไรดิฟคือ การแก้ปัญหาในเรื่องของการผสมยาใครที่มีปัญหาผสมยาแล้วเป็นตะกอนเป็นวุ้นเป็นลิ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นยาผงยาน้ำมันยาครีมหรือยาจับใบที่มันไม่เข้ากันนะครับหรือสารอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านมีปัญหาอยู่นะครับตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับใช้เพียง10ถึง15 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรเท่านั้นนะครับตีไว้ง่าย200 ลิตรใช้100 ซีซีนะครับก็คือใส่ก่อนที่จะผสมยาคนลงไปน้ำจะเป็นสีชมพูชมพูนะครับ ใสเหมือนแบบประมาณแบบอาจจะออกแดงนิดนึงนะครับแล้วจากนั้นท่านก็ผสมยาผงยาเม็ดไล่ลำดับไปยาครีมยา สารละลายน้ำ SL อะไรก็ใส่ไปนะครับแล้วก็จนไปถึงยาที่เป็นยาน้ำมันเป็นยาสุดท้ายท่านอาจจะเติมยาจับใบเพิ่มก็ได้หรือไม่เติมก็ได้ตัวนี้เองมันก็เป็นยาจับใบอยู่แล้วนะครับช่วยเรื่องของการแทรกซึมเรื่องของการกระจายของเนื้อยาได้ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยังลดปัญหาการตกตะกอนเวลาท่านไปทำงานนานๆเนี่ยท่านผสมทิ้งไว้นะครับแล้วก็กลับมาใช้ยาใหม่มันก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับยามันจะไม่จับตัวกันนะครับแล้วก็เรื่องของ ปัญหาของแคลเซียมกับฟอสฟอรัสที่บางครั้งผสมกันแล้วเกิดเป็นตะกอนพอใส่ตัวนี้ไปก่อนมันก็จะไม่เกิดปัญหานะครับมันช่วยทั้งการปรับสภาพน้ำแล้วก็เรื่องของ pH นะครับก่อนที่เราจะผสมยาได้ด้วยนะครับก็ลองไปใช้ดูหลายๆท่านนะครับที่เคยไปใช้แล้วถูกใจอย่างไรก็ให้ความเห็นเข้ามาใต้โพสต์นี้หน่อยแล้วกันนะครับ นี่เป็นผู้สนับสนุนเนาะแอดก็ขออนุญาตขายของก่อนนะครับโอเคเราไปกันเลยนะครับภาพนั้นยานี้ภาพแรกนะครับวันนี้ก็อาจจะเป็น เอาเริ่มที่ดอกไม้บ้างเนาะปกติเราก็จะเน้นพวกพืชผักนะครับก็วันนี้เริ่มที่ตัวนี้น่าจะเป็นดอก เป็น พวกกลุ่มจะเรียกดอกไม้ประดับพวก เบญจมาศนะครับก็จะปลูกกันน่าจะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ที่มีอากาศหนาวเย็นนิดนึงนะฮะจะเป็นทางโซนทางเหนือทาง เชียงใหม่เชียงรายอะไรทางนู้นนะครับหรือว่าอาจจะมีบางพื้นที่เช่นทางภูเรือทางเลยอะไรพวกนี้เขาปลูกกันนะครับนี่นะครับภาพนั้นคืออะไรดูดอกข้างบนก็รู้ว่าเป็นต้นอะไรนะครับดูข้างล่างก็คือเป็นโรคชนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเชื้อรานะครับคล้ายๆโรคนี้เกิดในผักบุ้งนะครับภาพนั้นคือโรคราสนิม ขาวนะครับอันนี้เกิดในดอกเบญจมาศนะครับส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็คือจะเกิดในผักบุ้งนะครับเราก็สามารถที่จะใช้ยาเดียวกันได้นะครับเบื้องต้นท่านอาจจะใช้ยาป้องกันประเภท แมนโกเซปเมตาเล็กซิลอะไรพวกนี้นะครับหรือจะเป็นคอโลทาโลนิลอะไรพวกนี้ก็ใช้ป้องกันได้นะครับหรือถ้าท่านอยากได้ยารักษานะแอดก็หยิบมายามาให้แล้วนะครับ ที่แนะนำเอาสัก2ตัวแล้วกันนะครับตัวแรกที่แอดจะแนะนำนะครับตัวนี้เป็นยาดีจากญี่ปุ่นนะไซยาโซฟามิดนะครับกลุ่ม21นะครับอัตราการใช้ประมาณ 5-10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะฉีดพ่น 2-3 ครั้งนะครับก็น่าจะดีขึ้นตัวที่2แอดแนะนำตัวนี้นะครับก็จะเป็นไดเมโทมอฟบวกอามิท็อกทาดินนะครับตัวนี้อัตราการใช้ประมาณ 20-25 ซีซีนะครับต่อน้ำ20 ลิตรนะครับภาพนั้นคือราสนิมผักบุ้งนะครับใช้ยานี้นะครับ หรือภาพนั้นคือยาราสนิมในผักบุ้งในเบญจมาศโทษทีนะครับใช้ยานี้นะครับเลือกใช้ระหว่าง2ตัวนี้ถ้าราสนิมแบบตระกูลเบญจมาศหรือในผักบุ้งนะครับสนิมขาวนะก็เลือกใช้2ยานี้แล้วกันนะครับหลักๆเลยนะครับอย่างที่บอกที่ป้องกันก็ลองเลือกดูตัวที่มันไม่แพงมากถ้ามันเอาไม่อยู่แล้วค่อยมาใช้พวกยาพวกนี้ได้นะครับโอเคภาพแรกไปแล้วนะครับต่อมานะครับเอาโรคที่ใกล้ๆเคียงกันแล้วกันจะได้ไปพร้อมกันเนาะยาใกล้ๆเคียงกันจะได้ไม่หมุนหยิบยากหน่อยตัวนี้จะเป็นโรคใน น่าจะเป็นมันฝรั่งนะครับนี่เป็นอาการใบไหม้นะครับใบไหม้ที่จะเจอเยอะในมันฝรั่งในหลายๆพื้นที่ปลูกทางเหนือทางแม่สอดนะครับทางนี้เขาจะมีการปลูกกันนะครับปกติเขาจะนิยมใช้ตัวไดเมโทมอฟ ผงเนาะแต่ก่อนนี้มันก็จะชื่อว่าฟอลัมนะแล้วก็พักหลังก็จะมีตัวนี้นะครับจะเป็นไดเมโทมอฟครีมนะครับภาพนั้นนะครับคือใบไหม้ในมันฝรั่งนะครับใช้ยานี้นะครับไดเมโทมอฟครีมตัวนี้ความเข้มข้นที่ 10% นะถ้าจำไม่ผิดนะ 50% SC นะครับเป็นรูปครีมนะอัตราการใช้ 20-25 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับฉีดพ่นตั้งแต่เริ่มปลูกเลย7 14 วันไล่ไปเรื่อยๆนะครับป้องกันเนาะแต่ถ้าเริ่มหนักๆหน่อยอาจจะใช้ยาที่มันแรงขึ้นเป็นยาคู่บวกก็จะแนะนำตัวเมื่อกี้ที่แนะนำนะครับกลุ่ม 40 บวก 45 ก็คือไดเมโทมอฟบวกอะมิท็อกทาดีนนะครับอันนี้อัตราการใช้ 25 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับหรือท่านจะใช้ตัวเมื่อกี้ก็ได้นะครับไซยาโซฟามิดเนี่ยนะครับ ใบไหม้ก็สามารถใช้ได้นะครับมีตัวอื่นๆอีกไหมนะครับยาป้องกันอะไรพวกนี้นะครับพวกนี้ก็ใช้ได้นี่ ยาป้องกันนะครับใบไหม้ในมัน ฝรั่งนะครับก็ตัวนี้ได้เลย โพพิเนบบวกฟูโอพิโคไลนะตัวนี้จะเป็นกลุ่ม M3 บวก43นะครับอัตราการใช้นะครับ 30-40 กรัมต่อน้ำ20 ลิตรนะครับก็ลองใช้ได้นะโอเคเลยก็เป็นยาลักษณะยาสัมผัสนะครับที่เอามาช่วยสลับกับยาดูดซึมได้นะครับโอเคนะครับต่อมานะครับ ยังอยู่ในดอกไม้สักนิดนึงนะครับ คราวนี้ดอกสีเหลืองๆนะครับดอกดาวเรืองนั่นเองมีปัญหาโดนหนอนเจาะซะแล้วหนอนเจาะดอกนะครับหนอนเจาะดอกอันนี้เป็นหนอนกระทู้เนาะ ตัวนี้นะครับก็เจอกันเป็นเรียกว่าเป็นศัตรูประจำของดอกดาวเรืองพอเริ่มมีดอกทีไรก็ กำลังจะได้เงินก็ไม่ได้เงินนะครับก็ต้องมาแก้ปัญหากันไปนะครับมีอะไรบ้างวันนี้หยิบมาบ้างนะครับเอาสัก 2-3 ตัวเนาะจะได้ไปกันไวๆนะครับเอาประมาณนี้ ตัวแรกที่จะแนะนำก็จะเป็นสารกลุ่ม28นะภาพนั้นคือหนอนเจาะดอก ดาวเรืองใช้ยานี้นะครับไซแอนทานิลิโพนะครับจากกลุ่ม28อันนี้อัตราการใช้20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับแล้วก็เอาตัวที่2ตัวนี้จะเป็นยาบวกนะคุมไข่ไปด้วยนะครับแล้วก็ฆ่าตัวไปด้วยกลุ่ม15บวก 22A นะครับโนวานรอนบวกอินด็อกสคาบอัตราการใช้ 25-40 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรอีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็นยาเก่งในกลุ่ม5นะครับสปินโนแซตตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับอัตราการใช้20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับภาพนั้นคือ หนอนกระทู้นะครับหรือหนอนเจาะดอกดาวเรืองนะครับก็ใช้ยานี้หรือใช้ยานี้นะครับหรือจะใช้เป็นยานี้ โอเคนะครับไปกันได้ 3-4 ภาพแล้วนะครับไปต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับ อันนี้จะเจอ เป็นโรค น่าจะเป็นราขนแมวนะครับแล้วก็อาจจะมีไหม้เข้ากิ่งนิดหน่อยเนาะอันนี้จะเป็นอาการของพริกบ้างนะครับนี่เลยนะครับภาพนั้นนะยอดโกนหรือยอดเขาเรียกยอดเน่ายอดโกนนะแล้วก็มีเชื้อราเข้ากิ่งด้วยโอเคนะครับภาพนั้นคือ เรื่องของยอดโกนหรือเชื้อราเข้ากิ่งนะ ในพริกนะครับแอดจะแนะนำอะไรดีนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งตัวแรกที่แอดแนะนำ เอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นกลุ่ม3+11 เช่นเคยนะครับเป็นไพราโคโซบินบวกอีพ็อกซี่โคนาโซนเบื้องต้นถ้าเอาดีๆนะขวดเล็กๆเอาตัวนี้เลยนะครับหรืออีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นกลุ่ม11เดี่ยวเนาะฟูออกซาโซบินตัวนี้ยาดีจากอินเดียอัตราการใช้10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับหรือเอาดีขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับเป็นยาใหม่หน่อยเป็นไตฟ็อกซี่โซบินบวกทีบูโคนาโซนนะครับใช้ตัวนี้ได้เลยเป็นยาคู่บวกก็ดีเหมือนกันนะครับแล้วก็ พอมีเรื่องของเชื้อราเข้ากิ่งเข้ามาแอดจะแนะนำเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับก็จะเป็นสาร ในกลุ่ม32ไฮเม็กซาโซนนะครับเป็นยาที่เก่งเรื่องของราเข้ากิ่งพวก เชื้อฟูซาเรียมได้ดีนะครับหรือถ้าท่านไม่ใช้ตัวนั้นก็ตัวนี้ก็มีนะครับเป็นอีไตไดอะโซนนะครับจากกลุ่ม14ก็ได้นะครับตัวนี้นะครับโอเคนะครับอาการยอดโกนนะครับหรือราขนแมวนะครับยอดเน่าหรือว่าเชื้อราเข้ากิ่งนะครับก็ใช้ยาประมาณที่บอกนี้เนาะยานี้ได้นะครับ ยานี้ได้นะครับยานี้ได้นะครับแล้วก็ยานี้นะครับโอเคนะครับลองใช้เลือกใช้แล้วก็สลับกันไปดีกว่านะครับก็ถ้ามันตัวนี้มันดื้อแล้วเราก็เปลี่ยนตัวตัวไหนที่ท่านไม่เคยใช้ก็ลองเปลี่ยนมาใช้ดูนะครับเพื่อมันจะได้ดีขึ้นเนาะ อันนี้จะเป็นอันนี้เป็นภาพที่นำมาจากเพจอาจารย์อุดมศักดิ์นะครับรู้ทันโรคพืชน่าจะเป็นหญ้าสนามเป็นหญ้ามาเลยเนาะมีอาการไหม้นะครับนี่เป็นแบบนี้ นะครับ จะใช้ยาฉีดก็ได้มันก็เป็นแหล่งสะสมของเชื้อราที่มันอาจจะปลิวสปอร์ไปต่อไปติดโรคพืชในแปลงท่านได้นะครับก็เอาตัวนี้ใกล้ๆนะครับอีไตเดลโซนนี่แล้วกันนะครับอัตราการใช้อันนี้น่าจะอยู่20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับหรือ พวกนี้ก็ได้เดี๋ยวนะครับแอดดูก่อน ว่าหยิบตัวไหนมาเอาที่มันไม่แพงเนาะมันตอบโจทย์นิดนึงนะครับเพราะว่าถ้ามันแพงเกินไปมันก็จะไม่คุ้มเนาะนี่ก็ได้ครับไทโอฟาเนตนะครับจากกลุ่ม1นะครับกลุ่ม1ไทโอฟาเนตเมทิลนี่นะครับSC ตัวนี้เป็นรูปครีมเนาะอัตราการใช้อยู่ประมาณ 50-70 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะพวกนี้ไม่แพงนะครับก็ฉีดได้ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของเป็นเชื้อราที่อยู่บนหญ้านะครับก็เลือกใช้ยาประมาณนี้ได้นะครับโอเคนะครับไปต่อเนาะคราวนี้จะเริ่มเป็น แมลงบ้างหรือยังเอาโรคอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับโรคอีกสักนิดนึงเนาะ มีภาพเยอะแยะมากมายเลย นะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาที่แมลงกันนะครับ อันนี้นิดนึงนะครับอันนี้คนที่ทำนาข้าวน่าจะเข้าใจนี่เป็นลา ดอกสนิมนะครับก็บางคนพอเป็นแล้วเนี่ยมันก็จะรักษาไม่ได้แล้วเพราะว่ามันมาเข้าตอนท้ายนะครับเราแนะนำให้ฉีดยาเชื้อราเพื่อป้องกันโรคพวกนี้นะครับในช่วงที่ข้าวกำลังท้องและก็ข้าวออกนะครับตัวที่แนะนำนะครับก็เอาตัวนี้แล้วกันหลักๆเลยนะครับก็เป็นไตรฟ็อกซี่โซบินบวกทีบูโคนาโซนนะครับ พวกรา กระถินเนี่ยดอกกระถินเนี่ยนะครับก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับหรือใช้ตระกูลยาเชื้อราในกลุ่ม3+11ได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับฟูออกซ่าเมื่อกี้นะครับนี่ได้ตัวเดี่ยวๆก็ได้กลุ่ม11เดี่ยวๆก็ได้นะครับหรือจะเป็น3+11โพพิโคนาโซนบวกโพโคลาดโพพิโคนาโซนบวกอะซ็อกซี่โซบินนะครับหรือว่าจะเป็น ไดฟิโคนาโซนบวกโพพิโคนาโซนอะไรเนี่ยพวกเนี้ยที่ท่านอาจจะคุ้นๆเคยเล่ๆทั้งหลายก็ได้หมดนะครับหรือจะตระกูลพวก ว่าก็ได้หมด <laughs> นะครับใครที่ทำนาข้าวก็จะรู้จักยาพวกนี้อยู่นะครับโอเคต่อมาเลยภาพนี้นะครับภาพนี้แล้วกันภาพนั้นคือนะครับพริกเป็นอะไร ยอดหงิก นะครับยอดตั้งขึ้นนะครับใบเล็กเกิดที่ยอดนะครับตั้งขึ้นแบบนี้ห่อขึ้นอย่างนี้นะครับก็จะเป็นเพี้ยไฟนั่นเองนะครับเพี้ยไฟวันนี้หยิบยาอะไรมาให้ทุกท่านได้ดูบ้างนะครับเริ่มต้นนะครับท่านอาจจะใช้อิมิดาคลอพิดอะเซทามิพิดอะไรก็ได้นะครับจากกลุ่ม 4A วันนี้ 4A แอดหยิบมาก็จะเป็นโคไทอะนิดินนะครับตัวนี้จะเป็นยาเพี้ยไฟนะครับค่อนข้างแรงในกลุ่ม 4A นะถ้าเทียบกันนะครับอัตราการใช้ 10 cc 5-10 cc ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับตัวต่อมาเป็นยาเก่าเอากลับมาทำใหม่แต่ค่อนข้างดีนะครับหลายๆพื้นที่ยังไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับสารจากกลุ่ม 1A สารฟอร์มิทาเนตไฮโดรคลอไรด์ นี่เลยนะครับนี่ที่เพี้ยไฟนะครับ เห็นตัวเนาะอัตราการใช้ก็ประมาณ40 กรัมนะแต่แอดเริ่มต้นที่25 กรัมนะครับต่อน้ำ20 ลิตรนะครับหรือจะประมาณสัก 1-2 ช้อนโต๊ะช้อนแกงเนี่ยนะครับต่อน้ำ20 ลิตรนะครับก็ใช้ได้นะครับอีกตัวหนึ่งแรงๆก็แนะนำเป็นกลุ่ม5นะครับเพี้ยไฟในพริกนะครับก็เป็นสปิโนแซตตัวนี้แล้วกันนะครับหรือบางท่านอาจจะใช้ตัวเอ็กซอนะครับสไปนิโทแลมก็ใช้ได้นะครับโอเคนะครับเพี้ยไฟนะครับภาพนั้นคือเพี้ยไฟในพริกนะครับเพี้ยไฟในพริกนะครับก็ใช้ยานี้นะครับหรือใช้ยานี้นะครับหรือใช้ยานี้นะครับโอเคนะครับใครอยากใช้ยาตัวไหนก็สอบถามเข้ามาแล้วกันราคาอะไรเท่าไหร่ค่อยมาว่ากันนะครับตรงนี้เราให้ความรู้กันไปก่อน